แต่ผู้ใดลงไปว่าตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวสามตัว
แม่กายรับสายไม่เลย
ของ บ่มีนะลงทางไหนเบิ่งทางไหนเบิ่ง
เพิ่นอาจสิของใจอัน619หรืออิหยังตัวนั่นล่ะ615นั่นล่ะแม่ไก่ ครับตัว
เอา
อ่ะขอตั้งกล้องไปนั่งด้วยพี่น้อง
แม่ก็แม่ ไก่ก็029ยังบอกไปแล้วเด้2992ล่างบนตัดไปเอาย่างละ5ตัวหรือ10ตัวก็ตัดไปตัว
029
จับปิงปองก็615ก็ตัดไปโลดห้ามันได้น้ำเพิ่นห้ามันไปเก่า แม่นห้ามันเป็นบ้าเพิ่นไปที่กัน
FC ก็มั่นใจ
ว่าแม่ไก่อยู่ใส่
แม่ไก่
บ่
จ้าจ้าจ้ามีเท่านั้นล่ะ
แม่กายเขาห่ม
โทรศัพท์
ไปนั่งรับวันกัน
มาเลยซ่อนกัน
ไปนั่ง
สาย
ยังไอ FC มาเบิ่งในช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวให้แม่อธิบายในช่อง
ว่าเป็นหยังมันคือบ่ชัดพี่น้องสาเหตุนี่แหละเห็นบ่เพราะว่าวันนี้กล้องน้อยนะ ปกตินี่จะกล้องเยอะกว่านี้
เดี๋ยวจะแจ้งทางนี้เลยแม่ เพราะว่าซุ่มเฟซก่อนซุ่มเอาหนาแม่ไปนะก็มีเขาก็แจ้งทาง
เป็นอยู่เถียงหน้า
สื่อ จ้าเดี๋ยวให้แจ้งทางไลฟ์สดนี่รถ
กดใส่ระ
เอามาพี่เขาสิรับมา
กดใส่ระบาด
เออมา
ปิดไว้ก็กูบ่เห็น
ปิด โยนโทรศัพท์
ปิดเครื่องอะไรครับ
บ่ปิดเสียง ปิดเสียงให้เล่าก่อนก็ได้ เอาแบบระบบสั่นนะแม่
จังได๋ล่ะ
เอ็ดให้เล่าแน่
ได้ล่ะเนาะกดนั่น
โปรโมเตอร์ใหญ่
ย่ามสิไปแม่อย่าลืมให้เปิดเด้อ
เนี่ย
เอาเปิดแม่เปิด
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้กล้องมันหลายเด้ออาจจะพอชัดเจนมาสู่กล้องนะคะ
คนดังนั่งเคลียร์
คนดังเด้อนี่เนาะ
มื้อนี้มาเท่าใดล่ะมื้อนี้มีจักกล่อง
มื้อนี้มาหน่อยเด้อมื้อนี้แม่
มื้อนี้น้อยมาบ่เบิดแม่นบ่
มื้อนี้มีแต่ช่องใน
แม่ไก่
พออยู่กับ
นั่งใกล้ๆกันนะคือหักกันได้ไหมเนาะ
โอ้ยบ่อย่าหักแล้วถอมัน หักกันหลายมันบ่อยู่นำกันโดน
หอมแก้มให้กันเบิ่งดู
มีแต่ช่องโอปอเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นสิมาที่หลังดอกจ้า
แดงกุลาช่องนั้นเพิ่น
ครับช่องนั้นเพิ่นอยู่ใกล้
เพิ่นติดอันนี้เพิ่นสิเมียบ้านเพิ่นก็เลยสิมาทายแล้วเพิ่นสิกลับ
บ้าวใต้ก็บ่เห็นมื้อนี้
สาวกาฬสินธุ์สิเมื่อละเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับสาวกาฬสินธุ์
สาวกาฬสินธุ์มาอยู่
แม่อย่าลืมบอกให้เปิดให้แม่
คิดฮอดแม่ก็เลยสิมาก่อนกลับนะคะ
บ่าวใต้ บ่าวอีสานใต้สาวอีสานใต้
สำหรับแม่กายเนาะค่ะ กับฝันตั้งแต่คืนวันที่16มา เมื่อคืนนี่ฝันอีกว่าแม่
เมื่อคืนเราก็มาย้ำให้เลยเด้
มาอีก
เรามาย้ำให้เลย029
สี่คืนติด
แม่นเรามาย้ำให้
ตามแม่ไก่ครับ ตามครับ
เราเอาเงินมาให้29 บาท เมื่อคืนนี่เราสิมาย้ำให้ที่29แสดงว่าเรามาแล้วเด้
แม่มาละพี่
เราเอาเงินมาให้29 บาท เอาไปซื้อขนมกินเด้อซั่นแล้วก็เลยไปได้เอาน้ำเหล้า เราเลยให้มา29 บาท แล้วเราบอกว่าให้บ่ให้เจ้าแค่นี้ล่ะเดี๋ยวหวดเหมือนไปใกล้ๆมือเขาก็สิไปหาเจ้าอยู่หม่องเก่าอยู่ไสล่ะหม่องเก่าอยู่ไสล่ะหม่องเก่า
เพิ่นว่า
เออถามบ่แม่ย้อนถามเราว่าอยู่ไสหม่องเก่า
ค่ะ
เลยตอบแม่ว่าอยู่หม่องเก่าพุ่นล่ะหม่องเคยไป
อืม
แล้วว่า
เพิ่นบอกบ่แม่
แม่นเรามาบอกแล้วเราจะไปถ่ายอยู่หม่องเก่า
อีพ่อ
หม่องเก่าก็คงสิฮู้อยู่ว่าหม่องใดของเก่า
เออมองเราเคยไป
แม่นหม่องเราเคยไป
กล่องสลาก
เรามาบอก
สิไปถ่ายอยู่หม่องเก่า ติ
อันนี้เรามาย่ำเลยจำเรามาย่ำเลย
เมื่อคืนนี่
แม่น
สี่คืนติดแล้วตาฝัน
สี่คืนมาแล้วเรามาหาอีกเมื่อคืนเราก็มาเมื่อคืนเราเอาเงินมาให้29 บาทเอาไปซื้อขนมกินเด้อ
โอ้ยจะบอกแม่
เลยไปเรียกเงินเอา
แต่29 บาทบ่แม่
แม่น
ย้ำตัวเดิม
เรามาย่ำให้คือเก่าจนบ่ฮอดมือเรียกออกเราสิมาย่ำให้แต่โตเก่าคืองวดที่ผ่านมาเห็นบ่เรามาย่ำให้แต่36 36ก็โตเก่ามาตลอด
ค่ะ
จนมาฮอดมือเรียกออก
ค่ะ
มือนี้เราก็มาย่ำให้เมื่อคืนเราก็มาย่ำให้โตเก่าน่ะ
เพิ่นมาตอนไหนแม่
แม่นเรามาย่ำให้
ตอนตี 1ตี 2บ่คือว่าตอน
นี่ละตอนตี 1ตี 2นี่ล่ะ
ค่ะ
ตอนสีรับรับกำลังรับรับ
แจ้งนั่นล่ะ
แม่นเราสิมาโลด
ใครได้นอน
ตอนสีแกงเราสิมาคันหูเมียน่ะคือว่าเรามาหาสิบ่รับสิบ่รับเลย
สลือสลืมอยู่
แม่นคือพี่บ้า
นอนตื่นขึ้นมาก็ยังคนบ่ได้นอนไม่เกี่ยง
แม่นเป็นคือคนบ่ได้รับ
ค่ะ
เราสามารถซ้ำใส่หูเลย
เพิ่นมาเพิ่นมาจังไดนะแม่
เป็นคือจังเฮาซ้ำใส่หูกันนี่จ้ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเขาเป็นเรามาแล้วว่าเฮาเจ้าบ่เงิน
เอาบ่เงิน
เอาบ่เงินหลายปานใดเอามาก็เลยว่าสิในความฝันเลยว่าเอามาก็มีแค่29
ค่ะ
บาทนี่ล่ะเอาไปโลดว่าซั่นอ๋อเจ้าสิได้ใช้ใส่ซั่นเจ้าเอาไปก้อนโลดไปนะเอาแน่นอนว่าซั่นหรอกให้หลายปานใดเอามาซั่นหรอกเลยไปดีมื้อนำเรา29 บาท
แม่ก็เลยกำเอา
อันนี้แสดงว่าเรามาย้ำเรียกให้เฮาแล้วเด้นี่
ค่ะ
แม่นเรามาย้ำให้แล้วเด้บางวันที่แล้วเรามาย้ำเราย้ำอีก
ค่ะแม่
แม่น
สิได้เต็ม
แต่ว่ามันสิหาซื้อได้บ่แต่ว่าคนคือว่าล้นคักแท้ซั่นนี่
ผู้ใดก็สิได้อยู่ที่ดวงแม่
แม่นว่าหัน
ดวงไปดวงมันเนาะ
ค่ะ
ว่าหัน
เอาแล้วเด้อ
แม่ป้าโทรมาว่าอยู่บ้านสุกแก่ฟังที่ทางพุ่นการบ่ถือแต่รักหัวหรือกายป้าบ่ได้นำเขาไว้มาป้าอยู่กรุงเทพว่าซั่น
29 เห็น ค่ะแม่
เพราะว่าเห็นนั่นเห็นจีบลงไปก็เลยโทรมาถาม
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ป้าโทรมาจากกรุงเทพ
กดจับกดจับก็ได้คักเพิ่นว่า
แม่นได้หลาย
กดจับก็ได้คัก
ก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ก็เจ้าได้เมื่อเช้าไม่ใส่ก็โทรมาหาเฮาน่ะ
แม่น
เพิ่นเอาส่งเงินมาให้เมื่อเช้านี้ใส่ก็ ประเทศหยังก็ประเทศหยังก็
สวีเดน
บอก
สวีเดน
ก็ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจให้แม่กาย
แม่นเพิ่นบ่ถือหลายดอก
ทุกสายทุกเบอร์ที่โทรมาหา
จ้า
แม่นได้บ่ได้เพิ่นก็โทรมาหา แม่นเพิ่นบ่มีสินน้ำใจ
ก็ว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อ
เพิ่นบ่มั่นใจ
คันมี
ที่ว่าเพราะว่าเพิ่นว่าเพจปลอมมันหลาย
คือว่าเพิ่นมี
นั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาถามเฮาอีก
เพิ่นบ่ได้ให้ก็บ่ได้ว่ากัน
ย้อนคืนนะ
บ่ได้
ก็บ่ได้ว่าเรียกร้องเอานำเพิ่นเด้
พ่อโสกับแม่ไก่ก็บ่ได้เรียกร้องเอาหยังเด้อครับ เด้อก็ให้ชี้แจงให้จังซี่ล่ะปฏิว่าเพราะมันผู้ใดบ่ให้เงินบ่ให้บ่แม่นครับให้ทุกคนทุกสาย เบอร์โทรศัพท์ก็บ่เคยก็บ่เคยอันนั้นปิดจักเทีย
แม่โทรมาอีกแล้ว
เออโทษจนว่าตาตูบตาโปรับจนตาตูบตาโป รับสาย
ขึ้นแล้วเบิ่งหมอลำก็เอาอยู่บ่ทันจะบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินโทรศัพท์มันดัง
เด้อ ฟังเสียงกันนั่นดนตรีมันแห้ง
ค่ะ
เออไปหารอเบิ่งหมอลำซื่อๆดอกว่าคณะใดมันนั่นดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้จ้างได้แล้ว
ลืมเออมากอด
จ้างได้แล้วหมอลำคือขันอยากตามไปก็คือพุ่นละวันที่
ไปไป
14 เมษา
อยากตามไปเบิ่งไปม่วนน้ำกัน
คันมันออกตัวนี้คันมันออกตัวนี้เนาะ
ค่ะ
หนังเพิ่นก็สิอาสาไปสายให้ฟรีครับ
หนังก็มีเด้
แม่นครับ
เพิ่นเว้าไว้แล้วเด้
เพิ่นสิไป
หนังอยู่ขอนแก่นสิไปสายฟรีครับ
แม่น
หมอลำเพิ่นก็สิจ้างให้ฟรี
แม่นครับ ดีบ่ดี
เพิ่นบอก
ดีบ่ดีหมอลำชื่อดังเพิ่นก็สิไปเล่นให้ฟรี
โทรมา บอกแล้ว
ปาด
เอาอยู่บ้านได้แม่
อะ
อยู่บ้านใดบอก FC
อยู่เชียงขวัญครับว่าท่านได้บอกอยากบอกบ้านดอกคานถ้าเจ้าแตกตื้นไปก่อน
เพิ่นสิไปนอน
เวลาจังสิบอก
ให้เพิ่นรอสักก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่อำเภอเชียงขวัญ
เอาเดี๋ยวค่อยบอกบ้านใกล้มือก่อนเพราะว่ามันเดือนหน้าพุ่นดอกเนาะ
ครับกับมันบ่ฮู้ว่าผู้ใดไปมาแน่จังซี่ล่ะก็จักสิบอกว่าจังไดเนาะครับเนาะก็
ให้ FC
เฮาก็ save ไว้แน่จักหน่อย
ค่ะ
เออ
ว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่นมาหามาย้ำแล้ว
เพิ่นมามาแน่นอน
บอกแต่แอดมินเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าแอดมินจังไดเพิ่นก็
เรามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
เพิ่นก็ นำหาลงเนาะ
แม่น
เอออยู่ไสเพิ่นก็ไป
ปังอีกคือเก่าแล้วอะ
ไปคือเก่าละ
ปังอีก
แม่น
มั่นใจพร้อม
เราว่าเราบ่หนีเด้
เรามาบอกเมื่อคืนนี่บ่แม่
แม่นปังนี่คือเก่าแล้วอะบ่ได้มาบ่หนีแล้วยังว่าบ่หนีมันไล่ก็บ่ไป
คันเรา
บ่หนีบ่ไป
คันเราฝันยามใด
ปังอีกคือเก่า
เราสิปลุกพ่อโสแล้วก็สิเว้า
แม่น พ่อใหญ่เอิ้นฟังนำโลดเฒ่าๆเจ้าฟังข่อยเว้าก็ยังเว้าให้เจ้าฟังเรื่องได้
เราก็ไหลไป
สิเอิ้นให้เราฟัง
ปลุกไว้
ลางเทื่อจะเอิ้นให้พ่อใหญ่นี่ฟังนำ
ลางเที่ยเนี่ยเราสิไหลอยู่ผู้เดียวแล้วเราสิเว้าอยู่ผู้เดียวก็ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินก็ให้เราเว้าไปซะเกินกาว่าสิตาบ่ดีก็ปลุก
เป็นจังได
ตีกันขึ้นนะ
ค่ะแม่
เจ้าจะให้ข่อยหลายปานใด
ปลุกกัน
เอาข่อยให้เจ้าไปซื้อขนมให้เจ้า29บาทเจ้าบ่
ปลุกกันให้ตื่น
ก็เลยว่าเอาอยู่
ภาษาเฮาเนาะ
นั่นล่ะเลยเอาน้ำเหล้า29บาทแล้วมาย้ำให้เลย
เขย่ากันให้ตื่น
เราบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเด้มั่นใจเราก็ว่ามั่นใจอยู่คือเก่าเด้
ค่ะ
คันเราบ่ให้ว่ามั่นใจเราคือสิบ่มาย้ำอันนี้เราสิมาย้ำให้ฮอดมือเรียกออกปั๊บ จนว่าฮอดมื้อเลขออก
สี่คืนซ้อน
แม่น
ย้ำตัวเดิมตลอด
ซ้อนซ้อนซ้อนกันเลย
แม่น
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เราก็มา
นี่ล่ะพี่น้องแอดมินก็มาคู่มือคือกัน
โอ้ยแม่นเราสิมาเรา
ต้อง เกาะติดนะคะ
อาจารย์เราบ่มาอยู่นี่เราบ่ขนขั้วมาเด้อันนี้เราขนขั้วมาจนว่าเบิดเฮียนเนาะหมอแม่ตะกะโปเราขนมา
จ้า
ขนมาหมดตั้งเป็นกล้วยเป็นหยังเราขนมาให้กินน่ะเออมีอะไรก็ตัดมาให้เบิดเนาะแต่ว่าถ้าที่จริงแล้วมันก็บ่เคยปลูกกล้วยจักเที่ยเด้
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ที่แน่ๆนี่ขนหมอมาก่อนหมู่ติแม่
แม่นเอามาให้แล้วแพ่วันประกาศมาเหี่ยวไปเบิดพุ่นละเคี้ยซองเคี้ยสิเหี่ยวไปเฮ็ดหยังกระดอแท้จงไว้ให้กินนั่นแหละหยังก็เจ้าไว้ให้สองหวี
ค่ะแม่
นั่นล่ะ
จงไว้ให้
ความหมายของมันนี่ล่ะ
วันนี้เมื่อคืนยังมาย้ำอีก
แม่นเมื่อคืนเราก็มาย้ำให้เราเอาเงินมาให้29 บาท
แต่
สิมาย้ำให้
แล้วว่าจังไหนก่อนแม่แล้วเอาเงินให้เราแล้วบอกแม่ว่าจังไหน
เราว่า เอาเงินมาสั่นมีเงินบ่มีอันว่ามีก็เจ้าให้29 บาทเอาบ่เอามันก็แล้วเด้มือไปกำเอาน้ำเหล้า
ค่ะ
จำเอาแล้ว
แม่นแล้วไปกำเอากำมาไว้แล้ว
แม่ได้กำเอาแล้ว ค่ะ
ปนี้อันคันให้แล้วเงินละ29 บาทนี่เจ้าจะให้ข่อยอีกโดนไปเลยให้หลายไปเลยก็จะให้หลายคือเก่าให้ปังคือเก่าไปเลย
เพิ่นว่า
ที่ได้ความฝันน่ะ
ให้ปังคือเก่าเพิ่นบอกแม่เลย
ให้ปังคือเก่าแต่ว่าข่อยอยู่บ่หนีไงข่อยสิอยู่นี่แม่นเจ้าไปเฮ็ดบุญให้เจ้าข่อยก็บ่หนี
สิอยู่นะแม่คือเก่า
เออไปเบิ่งหมอลำนำสิกลับขึ้นมานำคือเก่าบ่
เพิ่นบอกแม่บ่ว่าเพิ่นสิไปกองสลาก
แม่น ไปคือเก่าฮอดมื้อจังสิไปช่วงนี้บ่ทันได้ไปหรอกตอนนี้มาหาตะก่อน
เพิ่นว่า
ถ้าไปมื้อสุดท้ายมื้อคือว่ามื้อวันที่
ใกล้ๆเมื่อ
ที่เออวันที่31แม่นบ่
ค่ะ
เรียกออกวันที่1ละมื้อนั้นเราสิมาอีก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ